สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกค้าลองขับ Fmworld50 แรง New Dragon กันนะคะ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ Shuttle 8x8 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังค่ะ พี่สุวิชาลองรถครั้งแรกเลยนะคะ ขับง่ายค่ะ จริงๆซีไปกับพี่สุวิชาด้วยนะคะ แต่ลืมกดเซฟคลิปค่ะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยววันนี้พี่สุวิชา จะลองไถผาน5ใบ24 ครั้งแรกเลยนะคะ ให้ลูกค้าลองกันตรงนี้เลยค่ะ เกียร์นะคะขับง่ายๆค่ะ เกียร์ 1 2 3 4 ทั่วๆไป แล้วก็มีชุด control หลัง ชุดแรกจะเป็นชุด control ยกหาง ชุดกลางเป็นชุด control ใบมีด และชุดริมสีจะปล่อยว่างไว้สำหรับให้ลูกค้าใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ระบบคลัตช์เป็นระบบคลัตช์2ชั้น เมื่อเหยียบ PTO แล้วจะไม่หยุดทำงานค่ะ PTO ความเร็วรอบอยู่ที่ 540 ต่อ 760 รอบต่อนาที Fmworld ตัวใหม่นี้ ชุดกระบอกยกคู่มีก้านยกที่ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนค่ะทำให้แรงกดของตัวกระบอกยกคู่มีมากขึ้นด้วย และความพิเศษมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีชุด control หางหลังค่ะทำให้สามารถใส่อุปกรณ์เพียงคนเดียวได้อย่างสะดวกสบายโอเคสวัสดีค่ะพี่สุวิชาสวัสดีค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่สุวิชาและเพื่อนๆพี่ๆจังหวัดสุรินทร์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติบริษัทค่ายเราอ่ะมาดูแล วันนี้พี่สุวิชารับรถเอาตัว 50 แรง New Dragon โฉมใหม่ค่ะทำไมถึงตัดสินใจว่าไปศึกษากับค่ายอื่นๆมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
ค่ายอื่นแพง
ไป
<laughs> แพงกว่านะ
พี่พูดตรงมาก
<laughs> ก็ตรงแล้วเนาะ
หนูจะออกสื่อได้เลย
เออ
อยากลองของใหม่
เออ
อยากลอง
อยากลองยี่ห้อใหม่ครับ
อยากลองอันใหม่ๆลองนวัตกรรมใหม่ๆนะ
ครับ ครับเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีเนาะมีแต่ยี่ห้อคูโบต้ายันมา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ อยากลองอะไรใหม่ๆ ลองดูว่า แล้วก็เห็นทางพี่สุวิชาบอกว่ามี70แรงของค่ายซีอยู่ละแวกนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
พี่สุวิชาก็เลยไหนลองดูซิแล้วก็นับจากนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ2 ปีนี้ไม่ใช่แค่2 ปีซีดูแลตลอดไปจนกว่าพี่สุวิชาจะเปลี่ยนรถไปเลย
ครับ
มีปัญหาโทรหาซีได้ทุกวันไม่มีวันหยุด ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาให้ซีถ่ายเลขไมล์ส่งให้ซีเดี๋ยวซีจะส่งช่างมาซ่อมให้ถึงหน้าบ้านค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะสนใจ Fmworld ทุกรุ่น ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกวันค่ะ 0974564142 ซีจัดส่งพร้อมอุปกรณ์คุณภาพมาตรฐาน รับประกันทุกรุ่นทุกแบบค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ